สุภาษิตสอนใจ ปัญญาสุตวินิชชินี ปัญญาจิตติสิโลกวัตนีติอาทิ ปัญญาเป็นเครื่องวินิจฉัย สุตะคือการฟัง ปัญญาเป็นเครื่องเพิ่มพูนเกียรติคุณและชื่อเสียง นรชนผู้เป็นมนุษย์ในโลกนี้ ประกอบด้วยปัญญาแล้ว แม้เผชิญความทุกข์ก็จะสามารถประสบกับความสุขได้ ปัญญาคืออาวุธที่สุดล้ำค่า ที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความเจริญ และเป็นเครื่องช่วยนำพาชีวิตของเราให้พ้นทุกข์ได้ จุดเกิดของปัญญาคือการตั้งใจฟัง สุคือฟัง ตั้งใจฟังให้ดี อย่าขี้เกียจ จิคือคิด คิดให้ละเอียดเมื่อสงสัย ปุคือถาม ถามตามเนื้อความที่เป็นไป ลิคือเขียน เขียนไว้เมื่อสงสัยให้เปิดดู